กัน balance กันหน่อย
ในที่สุดก็ได้จูงแล้วนะคะ วันนี้อุปสรรคเยอะนิดนึง จัดระบบระเบียบใหม่ ดีใจกันมากเลยลันลามากออกไปนู่นแล้ว นี่ก็จะเป็น
นี่
แม่
นอนอยู่นะคะ
ไหนไหน
นี่บ้านหมีขาคุณป้านี่ ดูเขากอดขาสินะ ไม่ค่อยเลยอ่ะ
ดูสิเห็นไหมอ่ะ หลากหลายหลากหลายมากเลยอ่ะ นี่แน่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  โอ้โห โอ้โห เห็น ลักกี้ กี้นี่ไง ได้มานอนพักผ่อนน้ำเย็น น่ารักกันทุกตัวเลย นี่คือ จุดพักพิงของสัตว์นะคะ ที่ราชมังคลา ตอนนี้ก็ไม่ได้ว่าจะมาจูงกันง่ายๆแล้วนะคะ เพราะเขาจัดระบบกันใหม่ ไงก็ต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะคะ